โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ลาลา Roblox นะครับผม map Red Labubu School Breakout นะครับผมซึ่งเจ้า Red Labubu กำลังนอนหลับอยู่นะฮะกวนสอดๆอยู่เลยทุกคน <laughs> ซึ่งเจ้า map เนี้ยมันคือ map ที่ เรากด อี เอส ซี แล้วมันวาร์ปมานะครับ map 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 ที่เราเล่นเมื่อวานนี้จำได้ปะเมื่อวานนี้เราเล่น map อะไรไปนะเอ่อ Pink ใช่ไหม Pink Labubu นะครับ Pink บา Labubu House ใช่ไหม Labubu Pink House เออนะครับผมใช่ปะ map ที่แล้วที่เราเข้าไปเล่นแล้วพอเรากด อี เอส ซี แล้วเราวาร์ปไป map อื่นนะครับซึ่ง map ที่เราวาร์ปไปก็คือ map นี้แหละนะฮะผมรู้สึกสนใจนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงวาร์ปเรามา map นี้บ่อยจังเลยนะครับผมแบบกด อี เอส ซี แล้วก็วาร์ปมาวาร์ปมาเขาต้องอยากให้เราลองเล่นดูแน่ๆผมก็เลยมาลองเล่นดูตามคำเชื้อเชิญของ map ที่แล้วที่กด อี เอส ซี แล้ววาร์ปจังเลยจนหงุดหงิดนะฮะ <laughs> โอเคดังนั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับเฮ้ยอัดอั้นตันใจเหลือเกินไม่รู้ทำไมวาร์ปอะไรนักหนานะครับ map ที่แล้วเออก็เลย อ่า มาลองเล่นดูเพื่อจะสนุกนะครับผมว่ามันอาจจะสนุกแหละเพราะว่ามันขยันวาร์ปเรามากนะครับส่วนตรงนี้คือเอาเก้าอี้มาวางใช่ไหมยกเก้าอี้มาวางเพื่อเข้าท่อนะครับอืม เออต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่เมื่อกี้ผมบ่นถึง map ที่แล้ว มากไปหน่อยนะฮะอืมถ้าใครไม่รู้ว่าที่ผมบ่นหมายถึงอะไรก็ไปดูได้นะครับ map ที่แล้วนะ Labubu Pink นะครับ Labubu Pink House ปะถ้าจำไม่ค่อยได้แต่ถ้าจำที่ที่แน่ใจก็คือเป็น Labubu Pink แน่นอนนะฮะอืมและอันนี้คืออะไร มันเป็นพัดลมพัดลมไม่หมุน อ๋อ กดปุ่มก่อนนะฮะ โอเคเราไม่ได้เปิดเครื่องนะคะโอเคพอมันหมุนแล้วมันก็จะพาเรากระเด็นขึ้นท้องฟ้าแล้วก็มาแบบ รวดเร็วอืม สวยสวยสวยโอ้สวัสดีครับ มีคนแต่งตัวเป็นฉลามล่ะน่ารักจังเลยตัวละครฉลามฉลามฉลาม <laughs> ถ้าผมหาชุดแบบนี้มาแต่งบ้างผมจะน่ารักขึ้นไหมนะ <laughs> นะฮะ เฮ้ย อยากน่ารักบ้างนะฮะอืม อันนี้คือเก้าเออไม่ใช่เก้าอี้นะฮะเรียกบันไดเป็นเก้าอี้ซะละ เราต้องขึ้นบันไดอ่านะฮะ มันคือบันไดนะไม่ใช่เก้าอี้ทุกคน อย่าเรียกผิดเหมือนผมนะฮะเดี๋ยวอาย <laughs> เมื่อกี้อายจะจัดใช้คำผิดนะฮะ อืมเฮ้ยได้ยินเสียง กลอีกแล้ว เจ้าเลดลาบูบูต้องอยู่ข้างล่างนี้แน่ๆนะฮะใช่ไหม ใช่ปะอ่าอยู่ข้างล่างนี้จริงๆด้วยนั่นคือห้องที่เรา ที่เรา นี่ไง นี่ไง ผมดูผิดตัว ตัวนั้นตัวปลอมนะฮะ อันนั้นตัวปลอมตัวจริงนอนกลนอยู่นี่ อ่า นี่คือห้องที่เราอยู่ตอนเปิดคลิปตอนแรกนะครับ โอเคไปกันเลย วิ่ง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  เราจะออกจากที่นี่อ๋อ cutscene Red ลาบูบูมาแล้วนะครับ เขาถือไม้บรรทัดด้วยเมื่อกี้ Red ลาบูบูเป็นคุณครูเหรอ <laughs> เอาจริงๆที่นี่มันก็เหมือนโรงเรียนอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ใช่ Red ลาบูบูเป็นคุณครู คุณครูลาบูบูสีแดงนะฮะ เปิดประตู อ้าว มันล็อก เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> ผมโดนไล่อยู่ เราต้องหากุญแจก่อนทุกคน นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Red ลาบูบูอย่าเพิ่ง ขอฉันหากุญแจก่อนในประตูนี้ไหมอืม อาจจะใช่แต่เราต้องวนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เร็ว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 ใกล้เกินไปแล้ว เกือบแล้วนะฮะ อืม ดีนะเนี่ยที่เราเคลื่อนที่ไว เฮ้ย ประตูตรงนี้ โอเค เปิดเพราะว่ากุญแจมาแล้ว ปิดอัดหน้าเลย ปิดอัดหน้าเลย <laughs> ปิดอัดหน้าแล้วล็อกไว้เหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ย คุณครูลาบูบูสีแดงไม่สามารถตามเรามาได้เพราะเราล็อกแล้วเรียบร้อยกุญแจอยู่ที่เรานะฮะ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาคือคุณครูนะครับ รู้ตอนที่เขาถือไม้บรรทัดนี่แหละ แล้วก็บรรยากาศในนี้ก็คล้ายๆโรงเรียนอยู่เหมือนกันนะ นะฮะ เฮ้ออาจารย์เลนลาบูบู เขาจะสอนวิชาอะไรเหรอนะฮะ วิชาเลี้ยงลาบูบูหรือเปล่าว่า เลี้ยงยังไงลาบูบูถึงจะ เอ่อมีความสุขหรือเปล่าหรือว่าเลี้ยงยังไงลาบูบูถึงจะ เอ่อ ไม่มีฝุ่นเกาะ <laughs> เฮ้ย นะฮะ มีใครเป็นนะเวลาซื้อพวกของเล่นมาตอนแรกๆก็อยากได้อยู่หรอก แต่พอซื้อมาเหอะได้ประมาณสองสามวันก็ วางทิ้งจนฝุ่นเขอะนะครับ อืม ใครเป็นบ้างไม่รู้แต่ผมมาหนึ่งคนที่เป็นอยู่ <laughs> นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่ก็เลย ไม่ค่อยซื้อของเล่นให้แล้ว เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ยอมเล่นนะครับ โอ้โอ อะไรวะนะ เออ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 ลาบูบู ลาบูบูลอยได้นะฮะ เฮ้ยเขากำลังลอยตามหลังเรามาพร้อมกับเสียงฟืดเหมือนกำลังดูดฝุ่นนะฮะ เฮ้อเสียงฟืดเหมือนกำลังดูดฝุ่น ฮึบ โอเค อุ้ย นึกว่ามาผิดทางนะฮะ ที่ไหนได้ถูกทางอยู่ อือ วู้ผมชุดบาสแม่นมากนะฮะ ว้าว สวย ชุดบาสได้แม่นมากอย่างนี้ต้องไปสมัครเป็นไอ้นี่แล้วไหมนักบาสเกตบอลนะฮะ เออ ไปอยู่กับไปอยู่ เอ็น บี เอ แม่ คือหลบดีๆเลเซอร์ หลบดีๆต้องลงตรงนี้ใช่ไหมอ่า ถ้าขึ้นไปถึงบนเพดานเราจะตายไหมเพราะว่ามันเหมือนมีอะไรไม่รู้แดงๆนะฮะ ใช่อ้าว ผิดทางเหรออ๋อทางขวาไม่ใช่ทางซ้าย เฮ้ยผนังมันสีแดงไปหมดเลยทุกคนมันก็เลยทำให้ผมสับสนเรื่องทิศทางนะเพราะว่ามันเหมือนเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะ อืมทางมันคล้ายกันชัดจ้าด อู้แล้วทำไมเราลงมาลึกจังนะครับเราจะลงมาที่ไหนเนี่ยชั้นใต้ดินเหรอ อืมตรงนี้มี ที่ให้ดื่มนะครับ ที่พักดื่มน้ำอืมดื่มน้ำแล้ววิ่งไว ไปกันเลยเราจะวิ่งตามผู้ชายชุดดำคนเมื่อกี้นะฮะเขาไปไหนแล้วโน่ เขาดื่มน้ำไปเหมือนกันเขาน่าจะวิ่งไปไกลแล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ผม ยังดื่มน้ำไม่เสร็จเขาก็ไปซะแล้ว อืมใช่ อู้ทางไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยค่อนข้างยาวเลย เด้งดึง อะเด้งดึงโอเค สวย เรามาแล้วเปิดประตูให้ฉันที อะไรเนี่ยแข่งรถเหรอ แล้วใครแข่งกับผม <laughs> ใครก็ได้โทรเรียกรถพยาบาลทีนักแข่งฝั่งตรงข้ามนอนอืดตายอยู่นะฮะ จริง เฮ้ยแล้วทำไมขึ้นรถไม่ได้ เอา เอา นักแข่งฝั่งตรงข้ามนอนอืดตายขึ้นรถไม่ได้นะฮะ แล้วขึ้นรถไม่ได้แล้วจะไปต่อยังไง นั่นดิ What พ่อหนุ่มเสื้อดำทำไงดี <laughs> เดินไปเหรอ โอ้โหเราต้องเดินไปเหรอพ่อหนุ่มเสื้อดำเดินเลยนะฮะ เราต้องเดินเหรอเนี่ย ฮะ โอ้โห ฮึบ ยังไงล่ะเนี่ยแป๊บนึงนะลองฆ่าตัวตายแป๊บ เอ่อ คือว่า เราจะไปจากที่นี่ยังไงอ่ะ มันขึ้นรถไม่ได้ นักแข่งฝั่งตรงข้ามนอนตาย รถขึ้นไม่ได้นะฮะ <laughs> หรือต้องมีสปริงวิ่งไวโอ้โห อะไรครับเนี่ย แมปนี้หนักกว่าแมปลาบูบูที่แล้วอีกทุกคนนะฮะหนักกว่าเยอะมากเพราะว่าไอ้ลาบูบูพิงอ่ะ อย่างน้อยๆมันยังพอแก้ได้แต่ว่าอันนี้มันแก้ไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าเราขึ้นรถไม่ได้แล้วทางข้างหน้าก็เป็นทางขาดเราไม่สามารถเดินไปได้นะครับโอ้โหเป็นแมปที่ กากกว่าแมปที่แล้วนะครับผมแมปแมปลาบูบูพิงอ่ะยังยังกากน้อยกว่านี้นะครับผมถึงแม้จะกด อี เอส ซี แล้วมันจะวาร์ปมาแมปนี้รัวๆก็เถอะแต่ถ้าไม่กด อี เอส ซี โดยรวมก็ยังถือว่าดีกว่าแมปนี้นะเพราะมันยังไปต่อจนจบได้นะฮะ <laughs> ผมกับผู้ชายตัวดำชุดดำก็ติดอยู่ที่นี่ นะฮะ เฮ้ยเซ็งมากๆโอ้โหเซ็งจริงๆ